ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะครับผมกับเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.18 เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะเราก็มาอยู่กับการสร้างเล่นใน Minecraft EP ที่ 40 กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ไม่รู้ EP 40 หรือ EP 39 ไม่แน่ใจนะฮะน่าจะ EP 39แหละ <laughs> ถ้าจะไม่ผิดนะ เพราะว่าวันนั้นเมื่อวานลงไปเป็น EP ที่ 38 เนาะน่าจะ EP นี้ 39 แหละนะ เดี๋ยวตัวเลขค่อยว่าทีหลังกันในปกคลิปแล้วกันเนาะนะฮะก็ EP ไหนก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าใน EP นี้ผมจะพามาชมเกี่ยวกับการก่อสร้างเหมือนเดิมนะฮะ การก่อสร้างแบบ อมตะ <laughs> นะฮะ ก็ในตอนนี้ผมมาอยู่ในพระราชวังใน map พระราชวังของโบรเคนทำไมถึงจะชื่อว่าโบรเคนเพราะว่าผมต้องอยู่ทะเล แต่นี่ไม่ใช่ทะเล นี่มันคือหมู่บ้าน ABC นี่ผมเปิด อันนี้คือผมสร้างเซิร์ฟใหม่นะ นี่คือผมสร้างเซิร์ฟใหม่ สร้างแบบใหม่หมดเลย ถ้าใครจำได้ใน EP ที่ผ่านๆมาเนี่ย ไอ้พระราชวังโบรเคนเนี่ย ถ้าใครจำได้นะ ไอ้พระราชวังเนี้ยผมสร้างเป็นวิหารใช่ไหมแล้วพื้นที่มันเยอะ แต่ผลปรากฏว่าพังพินาศย่อยยับ ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนแผนมาทำที่นี่เลยดีกว่า เปลี่ยน map ไปเลยนะฮะ ก็ลบ map นั้นทิ้งไปแล้วก็ช่างเหอะลืมไปแล้วปล่อยมัน <laughs> นะฮะ ก็ใน EP นี้ผมก็มาสร้างใหม่โดยการมาเจอหมู่บ้านซึ่งผมเดินทางมาไกลจากที่นู้นเลยนะ และไกลมากผมไม่ได้เอากล่องอะไรมาเลยผมปล่อยไว้นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวค่อยขยายเมืองเนี้ยก็ค่อยขยายพระราชวังแล้วก็ไปเจอตรงนี้ให้ดี <laughs> น่าจะใหญ่มั้ยผมก็สร้างนี้ใหญ่อยู่นะอันนี้ผมก็ได้เริ่มต้นมาอยู่ตรงเนี้ยได้สักพักแล้วคือเมื่อวานนะฮะก็เมื่อคืนผมได้เริ่มต้นแล้วแหละ ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นส่วนของน้ำพุไม่ใช่น้ำพุดิเป็นบ่อน้ำสำหรับชาวบ้าน ผมก็เลยปรับปรุงให้มันดูแบบอลังการ <laughs> มันก็อลังการจริงนะ <laughs> ดูดิคือด้วยความมันใหญ่เนาะและอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มสร้างโรงตกปลาหรือว่าบ้านตกปลาตรงเนี้ยเพราะว่าผมจะเอาแบบจากหมู่บ้านทั้งหมดเนี้ยมาสร้างเป็นพระราชวังให้หมดเลยนะฮะหมู่บ้านมีอะไรทั้งหมดก็จะทำให้มันเหมือนกับหมู่บ้านมากที่สุดเนี่ยหมู่บ้านก็มีอันนี้ใช่ไหมก็จะสร้างให้คล้ายกับหมู่บ้าน แต่จะมีความยิ่งใหญ่อลังการอยู่ที่หนึ่งนะฮะแต่จริงเดียวคือถ้าผมสร้างในลักษณะเนี้ยผมจะต้องถมดินสักบางแห่ง แต่ตรงเนี้ยผมยังไม่เคยลงไปสำรวจว่ะขอลงไปก่อนนะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นเหวที่ Minecraft เวอร์ชัน 1.18 มันเพิ่มเข้ามา ดูดิ ด้วยความลึกของมันอะ <laughs> ดูพิกัดดิ 42 แล้วอะถ้าลงไปลึกกว่านี้ดินี่เนี่ยดูดิ ดูดิ เนี่ย ดูพิกัดนะ ยิ่งลงลึกยิ่งแบบ ติดลบแล้วอะ <laughs> พูดง่ายๆว่าลึกอะที่เนี่ยนะฮะ ก็นะครับผมน่าจะสั้นนะคลิปนี้ นะครับ นะครับผม อันนี้อาจจะสั้นนิดนึงก็แค่ไม่กี่นาที แต่ EP หน้าอาจจะจัดเต็มแน่นอนนะครับผมเพราะว่าวันนี้อาจจะมาเร็วนิดนึงนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้เย่